นี่นะนี่นะแต่บุญเป็นก็ที่ได้บอก จ้าอันที่ของมาแล้วมา
เอา ไปอันเงา ว่า ว่า โอ้ย ไม่อยากให้กอดกอดไม่จริงใจเหมือนว่า ว่าใจ เออรักไม่จริงใจ
แล้วแต่
ไปใช้
เอาของมาสีครับ
เอาเขามาสีบอกเขา
เอาของว่าสีแต่ไหน
เขายังสียังบ่ได้เขาฟ้าวนะยังไม่ได้
เออคันว่าวเราก็ได้
เขาไข่สีวัคซีนมานะแต่ค่ะมีไฟสีให้
เขาลงยังไงสี
เออมือแรงมืออื่น
ไม่ฟ้าว
เออคันบ่เปล่าได้มืออื่นมือฮือไปพุ่นละ
สามมือแล้วมัน
มือมืออื่นมืออื่นนั่งสีเธอเด้อ เออมืออื่นเอาลงรถเอาลงไว้รถ มืออื่น เป็นจะใครแห้งกว่าเท่า
เออ
พอนะ
หนาว
พอกระไข่หนาว
หนาว
พอกระไข่อยู่ฮะมีแห้งกระดอ
หนาวสั่นครับ
คือเดี๋ยวคือเดี๋ยวคือเดี๋ยวกินกาแฟวะนะวะ
เออ
ใครอยู่เนาะนะกอดก็ไป
ส่งกาแฟผมกินเลย
ฮะ
ส่งกาแฟผมกิน
เขียนซื้อไว้นั่งนี่เด้อ
ส่ง
อันน่ะสอยุกยุก
เออ ต้องกินก็ต้องกินอยู่เนาะเอาให้กินนะ ใครกินอยู่เดียว
เดี๋ยวลองโพสต์หัวเขาไม่กินกาแฟ
อืมโอ้โห
เดี๋ยวเราเศร้าเด้อ
เออ โอ้โหโคตรโหด
เออ
เออใช่ครับ
ได้แล้วบอก
ไปแม่จะบ่ใช่
โอ้ยเราไม่สบายเธอเอ้ยเราเรากำลังมาถ่ายคลิป แล้วเราเริ่มโทรกลับเด้อ แล้วเราโทรกลับเด้อ อ่าสักหน่อยก่อนเราถ่ายคลิปอยู่ ไม่เป็นได้งานคุยได้ดอก มาหาเงินเด้อ
ใครจะโทรมา
เอฟซี หมู่ หมู่แล้วเราได้ หมู่แล้วโทรมาตลอดคิดถึงคิดถึงนะคะว่า เราจะถ่ายคลิปอาจารย์
ตาตาตั้งกล้องไว้แล้ว
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกค่ะมาดูนะคะลูกพี่
มาดูน้าแต่เลย
ป้าลูกพี่คอย
นอน
มาเนาะเลยบ่
อ๋อเนาะเลย ลูกพี่ ป้าเบิดสภาพ
อืม
เบิดสภาพ
ลูกพี่ เป็นจังไดไข่บ่
มันหนาวนะ
หนาว
เออยาชิยาชิก็มามาเบิ่งกันน่ะเด้อมาเบิ่งมาเบิ่ง้กันน้าแต่เด้อเป็นเป็นห่วง
อ้าว โอ เป็นห่วงลูกพี่แล้ว ใครใครจะพาทำมาหากินถ้าไม่มีลูกพี่นะ
เออเป็นห่วงน้าแต่ เออ
มันหนาวสั่นเลย
เดี๋ยวนี้นะ
เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี้มันไข้แน่ไข้แน่จักหน่อย
เดี๋ยวนี้เดซ่า
เออใครแน่ถ้า
อืม
ปวดแขนแล้วก็ปวดเข่า ปวดตรงคอนี่
ปวดเบิดน้ำคอน่ะเออน้ำคอปวดเบิด
ปวดเบิดเลย โอ้
อีแม่เนี่ยไปซีไม่ได้แม่นะ
ปวด
แม้แม้ไม่ต้องแม้ร่างกายไม่แข็งแรง
อืมอีแม่อีแม่ไปซีดไม่ได้แล้ว ไม่ได้ดอกอืม
แม้ไม่ได้ เดี๋ยวพอพอพอไปสิ
เดี๋ยวสักประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงกินกาแฟเช้าอยู่แล้ว
ฮะ
มันหนาวเมื่อคืนนี่นะ
โอ้เป็นคือเบากี้เว้าเลยเนาะ
หนาวหนาวแห้งหนาวสั่นจน
เออ เออบ่
ทืดๆเลย
บ่กี้ว่าคนบ่ทันฮอดสี่สิบน่ะ
อืม หนาว
หกทุ่มขึ้นไปแล้วว่ะ
หนาวแบบว่า ไข้เลยนะ
โอ
เออสั่นหนาว้แห้งว่าซั่นแล้วว่ะ
สั่นเลย
ผ้าห่มสามผืน ผ้าห่มก็น้อย
แต่ว่าน้าตายน้าตายน้าตายไม่เป็นไรมั้งไปแล้ว
เออ
ไปที่เลย
ไปมุกแหละไปกับลูกกับป้าไปกับน้ำมนต์น้องโอมไปแล้ว
แล่นติ้วเลย
ติ้วเลยวิ่งเลย
<laughs>
เราสามคนไม่ไหวถ้าซ้ำกัน
เออ
แต่น้าตายลุกได้โอ้แปลว่าน้าตายไม่ไม่มีแผล
อืม
คอยอย่างแรงเลย
อ่าแต่ว่าน้าแต่อย่างแรงกว่าเพื่อนเลย
เป็น เป็นเหมือนไอ้นั่นเขาว่าเลย
อ่า
เที่ยงคืนเขาว่าห้าทุ่มเที่ยงคืนสั่น
โทษโทษโทษเลย
<chuckles>
เออ
เออนาเต
ยายยายกับบ่ฮู้เมือยายก็นอนข้างเทิง
อันนี้ค่อย
บ่แล้วนาแตนอนอยู่หน้า
ลืม
โอ้นอนอยู่หน้าบ่แล้วมามื้อเช้านี่บ่
ลืมกินยา อืม
อ้าว
อืม
นอนอยู่คนเดียวบาดนี้
อ้าว
นอนอยู่ผู้เดียวอันยาย
เออนาแตจะไหวไหมเนี่ย
อ่าน้าแต่จะไหวบ่มื้อนี้
เอ อ
สิสิซอยทำมาหากินได้บ่ขาดขาดหัวหน้าและขาดลูกพี่แล้วบ่ได้เด้อข่อย
เออ ไหว
แล้ว
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ไหวไหม
เขาไปมุกกันหยังไปเรื่องนั้นบ่อ่า
อืม
ไปเบิดติ
อืมไปเบิดนะน้องโอมน้องน้ำน้องโอมน้องน้ำมนต์
นาแตนาแตไม่ไหวแล้วนาแตไม่ไหวแล้ว นอนแอกแรกเลย
ป้า ไปอัยการ
ไม่แข็งแรงเท่าตาเลย
อืม
เขาบอกว่า อ่า หันห้าสิบหกสิบขึ้นนั้นบ่เป็นหยัง
อ่า
เออ
บ่แรง
อ่า
เด็กโรงพยาบาลอะไรบ่
อืมก็มันก็สิแม่นนั่นล่ะเนาะ
เขาฉีดวัคซีนเขาฉีดเชื้อเข้าไปเด้
เออเสื้อวักเอ่อเสื้อ
เชื้อโควิดเข้าไปเด้
โควิดนั่นล่ะ
บ่แม่นว่า
อันอันข้างอันอันฝั่งนี้ก็ยากอะย่องบ่ได้แล้วได้นะแต่เออก็ได้ก็แต่ข้างเดียวนี่ละ
<laughs> ยังบ่
มื้อนี้น่ะสิไปไปอยู่ไปนอนกับยายยายสมควรไปนอนเล่นน้ำอยู่เถียงนาพุ่นแหล้ว
เดี๋ยวสิไปหน้าพุ่นล่ะแต่ว่า
อ่าอยู่บ้านเพิ่นมันบ่มีคลิปนี่แหล้วอาศัยอยู่เล่นไปเล่นมาน้ำยายนี่แหล้ว
เขาบ่กิน เขาบ่กินกาแฟข้าวหนึ่งก่อน ขี้คร้านต้มน้ำ
อ่า ขี้ข้านต้ม
อ๋อ
ยายบ่ได้ต้ม ยายเสียเพิ่นละเด้
เออ
เอออยู่พี่มันได้อยู่ดอกอยู่หน้านั่นแหม
อยู่หน้าบ่โอ้ยอยู่หน้ายังต้มให้ได้อยู่ดอก
เออ <laughs>
อยู่หน้าน่ะ
อืมเอาอันนั้นไป
อยู่หน้าน่ะ
เอาอันนั้นไปต้มบ่เขาก็ได้
โอ้เอาอันนั้นเนาะเอาสมุนไพรไปต้มเนาะยายเนาะ
เอาสมุนไพรไปต้ม บ่เขาก็ไปเอาก่อน
โอ้อันนี้อันอันนี้ยังมีทันส่งบ่นะแต่
อะไร
นี่แหละกระตากระเตือนี่แหละ
ยังยังไม่ได้ไลฟ์สดยังไม่ได้เลย
แต่งตัวจะไปไหนกันนะคุณ
โอ้ทาสีไว้
ทาสีไว้
ห่วย
ทาสีไว้นี่
พัฒนา
ทาสีไว้บ่ให้มัน อั่น ขึ้นรา
โอ้กระตามาแต่ถึงเติบแล้วล่ะ
ปุ๋ย
กระตามาแต่
มันหังบ่ได้อันนั้น
ไม่เป็นห่วงลูกพี่
ทาสีทา
เมื่อวานนี้อัน
โอ้เมื่อคืน
ฮะ
หนาวสั่นปุ๊บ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 เลยหนาวแรง
โอ
ไข้เป็นไข้จับสั่นเลยเดะ
้ ครับจัดสรรพันแม่นพันแม่นนอนเถียงหน้าผู้เดียวเนาะนะแต่เนาะ
เออ เออเมื่อคืนคันบ่มีผ้าห่มนี่เรียบร้อย
บ่โอ้ยไม่ได้พอผมเรียบร้อยแล้วเถียงกันไม่ได้ฟ้าบาดนี้
อืม
ความสะอาดเผาขยะ
ถ้าร่างกายบ่แข็งแรงนี่ช็อกนะ
ใครแต่อันเพนเลย แมน
ช็อกนะ
ได้ย้อนอัน ได้ย้อนเจ้าอัน ได้พาเนาะเห็นไม่ได้พาเจ้าสั้น
อืม เออถ้าไม่ได้ผ้านี่ช็อกเลยเดะ
อ่าน้ำเหมาะไม่ได้ลงพร้อมเมื่อเช้านี้
อืม
อืม
คันน้ำเหมาะลงเนาะอ่ะตาก็เป็นห่วงนะมาแล้วมาแล้ว
มัน อันนี้กาแฟหยังกาแฟ
บ่มีไผทำมาหากิน
กาแฟซองกาแฟซองดำบ่
อืม
เออ
อืมกาแฟก็
เออนอนอยู่หน้าใส่ไปฉีด
เจ้า
ใครไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนี่พา
วัคซีนมา
มันไอ้
เดี๋ยวไข้
มันหนาว
อืม
นั่นละ
มันไม่มีอะไรคือมันหนาวเฉยๆ
ตะกี้เพิ่นว่า
มันหนาว
อืม
มันหนาวมันคัดน้ำคอขาคอแข้งคัด
เออมันมันมัน
อันนี้มันก็ถือธรรมดาคือกันอยู่ได้หน่อยเฮาสมัยตะกี้ล่ะ
น้ำ โต
คือ
ไข่
นะ
คือมันอันนี้ก็ปวด
อืม อืมไหล่ก็ปวด
บอกหมอเลยเด้อ
เออ
หมอบ่ต้องบอกว่าห้ามทำงานหนักนะมันทำบ่ได้อยู่แล้ว
อืม <laughs>
มันทำบ่ได้ละแม่นบ่
เออแต่ว่าแต่ผ่านผ่านไปวันหนึ่งก็ได้อยู่
หมอ หมอหมอ อ่า
คิดว่าน่ะได้อยู่
มื้ออื่นคิดว่าสิสีข้าวได้อยู่มื้ออื่นน่ะคิดว่าสิยกมื้อนี้น่ะคิดว่าสิบ่ยก
เออไปแม่
มันมันมันขัดอันน้ำคอแขน จักผู้หญิงซื่อผู้ชาย
เออเป็นปิ้งเป็นเปิ้งฝากนี่
ขัดอยู่
แม่นแม่น
สักฝาก
ไม่ได้ไปทำคลิป
มันมีอยู่ซื่อแล้วล่ะเนื้อหมูหั่นมันอันนั้น
ครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดติดตามตานะครับ
มันหาบ่ทันสุก
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ตาชาญ
อืมที่ซื้อมากินอัน
มันแม่นบ่มื้อเช้านี่นะ